เชิงไปดีก็เต็มหน้าไง
โอ้ ไม่ไง แรงหน้าแดงแรงไม่ออกก็เนี่ย เอาด้ำยาวดิ
หาย เอ๊ะหวานหยิบตรงนั้นน่ะ
โอ้ถ้าหยุด
มาแล้วเข้าแล้ว
ตรงหยุดไปที่ทริปอะวันน่ะ
เอาเลย ไม่พอเดี๋ยวนั่นใหม่ได้
พูดว่าเด็กนะ
ค้อนตอก ค้อนย่อมย่อมอ่ะโอ้ดู
ว่า
ได้แล้ว
ต่อไป
นี่เนาะนี่หัวแหลมเอา ของหมู่บ้านแล้วหัวเนี้ย
ใครคนตัด
ค้อนจะอยู่หน้าค้อนเขียว
บ้องพอดีเลย เดี๋ยว เอาตัวออกก่อนดิ
มาว่ะ
หน้าเมียไว้ หน้าเมียไว้ นั่นแน่หน้าเมียไม่ไงฉันเลย
นี่ป่า หัวเราะหวย
ก่อนอื่นสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ EP 2 EP นี้ใส่เสร็จเลย ก็ น็อตล็อกสเตอร์เราเอาตัวเมียไว้ข้างนอกนะฮะถ้าเดิมโรงงานนะเขาจะเอา ตัวเมียไว้ข้างในอาจจะเพื่อความเรียบร้อยนะ ข้อเสียมันคือถ้าเอาไว้ในเนี่ยนี่ มันจะกินน็อตตัวเมียหมดให้มันกินน็อตตัวผู้ไปเพราะน็อตตัวผู้มันหนากว่าน็อตตัวเมีย แล้วผมว่าเอาตัวเมียขันหนีบอย่างเงี้ยมันจะแน่นกว่านะความรู้สึก แต่ผมว่ามันแน่นกว่าจริงๆอะ เพราะว่าเคยสเตอร์หลวมแล้วก็เนี่ยกลับน็อตไง กลับน็อตเอานี้มามันก็ไม่หลวมอีกเลยอ่ะ นะฮะ ก็เล็งให้ดีขึงเอ็นขึงไล่ให้ดี ให้ roller เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ให้สเตอร์เนี่ยเฟือง sprocket เนี่ย ให้มันอยู่ นี่ มันอยู่ในนี้ อยู่ในวาง roller นี่ นะฮะ แล้วเวลา เราใส่ roller อ่ะ ดูด้วยนะเพราะว่า roller มัน น็อต roller กับรู roller มันใหญ่กว่ากันบางทีบางลูกอาจจะเอียงบิดนิดๆหน่อยๆแล้วก็เล็งให้มันตรงให้เหมือนกันตรง เราต้อง roller มันจะดิ้นได้ไงเพราะว่ารูมันใหญ่กว่าน็อตรูไม่ได้ว่าน็อตล็อกแล้วพอดีเป๊ะ แล้วก็ เล็งให้มันกงกัน ทุกลูก ไม่ให้ลูกใดลูกหนึ่งหันขวาง หรือเอี้ยวไปจากเพื่อน นี่ ก็ roller เราใช้ยี่ห้อไลท์นะสีเขียวลูกละ1,500หมดไป โซ่ เราใช้เป็นของซีฟ้าคู่ละ40,000ปลายๆ นี่ ทั้งหมดมัน80,000กว่าบาทอะเพื่อนๆ ก็น่าจะจบที่100,000 บาทรถจ่าบอมเดี๋ยวต้องถ่ายน้ำมันเกียร์อีก สองข้างอะเนาะ ก็พอเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดฝาขันในน็อตล็อกซีลกรุ๊ป ถ้าเกิดมันหลวมหรือมันถอยเดี๋ยวซีลกรุ๊ปมันหน้าสัมผัสไม่โดนกันคราวนี้น้ำมันจะแทรกเข้าไปได้ น้ำโคลนอะไรเงี้ย วันนี้เราก็ เช็ครถกันมีงานด้วยวันนี้ พี่พรก็เช็ครถอยู่ ตอนนี้ใส่แล้วฮะ เดี๋ยวแป๊บพี่ เนี่ยประมาณนี้ตะหลงเล่นเลย ก็เดี๋ยวเราใส่ roller เสร็จเล็งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวอันนี้เราถ่ายน้ำมันออก นี่มีรู
โซล่าหยอดบ้าง
ฮะ
เราก็ปัดโซล่าหยอด
อ่ะไปเดี๋ยวช่วยพี่พร เช็ครถแป๊บฮะเอายิงน็อตหลุด
ไปรออีกช้าง รอยขาด
มันไม่แรงจริงอ่ะ ตันแล้ว
โอ้
โอ้โห
เกินรอบมันเกินเบอร์มัน
ตันอะไรนานๆดูเบอร์ดิ
<laughs> เป็นพี่
มันไปเบอร์ไหนอะนะ
มีตัวเลขอ่ะข้างๆอ่ะ
ว่าตาไม่เห็นนะ
ตีบิดดิ
เดี๋ยวดิ เบอร์โอ้โหก็ไปล่อเบอร์อะไรเนี่ยเบอร์ศูนย์เลยมั้งเนี่ย
นี่ได้แค่นี้ เออ ยิงเลยบึดเลย
บอกให้ตันกูก็ตันแม่ง
เอา กลิ่นน้ำมันล้อนำ นี่ล้อนำเดิมติดรถ ยังไม่เป็นไรเลย ถ่ายมันอย่างเดียว ยิงปะเนี่ยบางทีอัดลม ปุดเหมือน roller อะพี่บอล
ไม่ค่อยนานนะ
ปอดได้เต็มเลยอะ
ไม่ค่อยนาน เชื่อไปดีก็เต็มหน้าเลย
โอ้ เป็นไงแรงหน้าแดงแรงไม่ออกก็เนี่ย เอาด้ำยาวดิ
หาย เอ๊ะหวานหยิบตรงนั้นน่ะ
ดำขันเนี้ยแมวดำขันน่ะ ก็แก่ครั้ง
เล่นด้วยมันไม่แน่นอ่ะ
อีกข้างนี้แน่นกว่าไง
ว่ามันไม่แน่น
ตีเอาโหดิ รุ่นใหญ่เอาไม่ออกแล้ว
จุกอยู่ไงฮะ
เลื่อน หายหัวห้อยหมดเลยจะมาฉีดไว้อ่ะพออีก2 วันออกไปหัวตั้งหมด
ตั้งอีกแกเนี่ย
แหม
ตีมันไม่ต้องออกแรงเลยว่ะ
เฮ้ย
บิดออกก็แล้ว
เราเฮ้ยเลย
ยิงแล้วเนี่ย
แล้วต่อยาว
ไม่ดี
หายหันมาทางนี้ด้วยเลย
ยิงนะมันหลวมอ่ะเกียวมันหลวมอ่ะ
ยิง ไม่เหมือนกันทั้ง
เอาออกมาอย่าให้กินนี้เข้าไป
ไม่เอา
เอาข้างนี้ไม่มีน้ำมันเลยนะ
มีแต่มันไหล
มีปะเหนียวเหรอ
นี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นน้ำไว้น่ะ
<laughs> น้ำมันน้ำมันออกมาน้ำซึมเข้าไปบ้าง ไหลมาแล้วโอ้ย นู่น กินไปไงมา
นะดมกินเลยดมเลยได้กินป่ะ
อย่างนี้เราก็เติมเข้าไป เบอร์140เบอร์อะไรก็ได้ที่เหนียวเหนียวหน่อยอ่ะ140 190น้ำมันเกียร์
ไปไหนมา
อ่ะเดี๋ยวเราไปใส่โซ่กันละ ถ่ายมันก่อนแล้วใส่น้ำมัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก่อนนะลือเหยียบตีนบ้าง
โอ้ฝนตกด้วยเลยวันนี้
ไม่เข้าไปแล้ว
บอกไม่อยู่ อยู่นั่น
โอ้มาดิบอมตีนเจ็บอ่าน
ไหนข้างนี้อ่ะ
อีกข้างนั้นไว้ก่อนใส่ข้างนี้ก่อน
อ๋อมันเมื่อย
โอ้โอ้ลูก
ไปไงนะ
โอ้
ไหนตีทะเลาะดิ
ไอ้ตีนนี้ไอ้ตีนนี้ก็ไม่เหยียบ
เหยียบไปอยู่นะอย่าให้พลิกนะ โอ้ ไข่นั่นน่ะไข่
เดี๋ยวดึงแบงหน้าเดี๋ยวยกปากก็ดึงแบงหน้าไว้กันแน่ตีไว้กันแน่พอแล้วเดี๋ยวก็ดึงแบงหน้า
ส่วนลูกก็อะไร เหมือนที่โม่พากูไปเล่นมา
เติมน้ำมัน
ถ้าเกิดมีคนช่วยดันปากไว้นะไม่ลื่นนังหนัก
เออ
เธอดันไว้
ถ้าแกไม่ไปอ่ะถ้าเกิดแกไปแล้ว
ไม่ต้องดัน
จานดึงหัวนี้
นี่ครับ
ดึงหัวระวัง
ยัดเข้าไปใต้นั้น
ระวังไปพี่นะเงยอ่ะ
ดึงหัวไว้ นั่นแหละ
โอ้ยมึงอย่าพลิกอย่างนั้นดิ
แล้วเดี๋ยวดัดคืนนั่นแหละ ไป
เออค่อยๆนิดๆตีนั่นแหละงั้นแหละ
ด้านตรงยัง
ยังกลางอ่ะกลางนี่ต้องกลาง
อ่าแน่ อ่าแน่
เดี๋ยวไปหน่อยพ่อ เอางี้เข้ามาหน้าเนี่ย แล้วของเอกอะ
ใครขึ้นขับรถอ่ะ
บอมอ่ะบอมขึ้นขับเลย
เดี๋ยว
นี่เกาะช่วงนี้
นะมึงเกาะนะมึงยกนะนั่นนะ ยก
ตีเงี้ยหัวมันออกมา
วางแทกยัง อีก
มันเสียงเต้นแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ต้องยืดออกมาอ่ะ ยัง
อีกนิดอีกนิดนิด เอาเออนี่แน่
ยัง
แล้วเอา
มองหัววะ
ถอยตีมือ บอม เอาแล้วก็เอา
มันต้องถึงหน้าแล้วเนี่ย
เอาเหล็กคอยงัดตรงเนี้ย
มันจะเต็มแล้วเรื่องอ่ะ
เอาเหรอเอายังไม่ได้ขึ้น
ยัง
เออ เอา พอเดินเลย เดี๋ยวก่อนมันมาก่อน เฮ้ยกดดิกดหลังดิกดหลังดิเตะกดหลังดิกดหลังดิ อย่างนี้ งัดขึ้น ระวังโมเล่นะ นั่นแหละ เอา นั่นแหละได้แล้วได้แล้ว นั้นขัดใส่ในร่องดิ เราเป็นตากล้องนะไม่ได้ช่วยเขาเลย ระวังนะ
เอาแบ็คสิ
ไปเลย
ไป แบ็คออกหัวไม่ไหวอ่ะ
แล้วได้แล้วจานต่อ ขัดนู่น ประมาณนี้แหละ เตะกดหลัง
หลังนี้ก่อน
ต่อไปเราก็ใส่บูทยางก่อนนะฮะ ใส่อย่างนี้ ไม่ใช่เอา ด้านนั้นออกนะเอาด้านนี้ จะรับกับสลักที่เราตอกไป
เข่านะเอาอะไรบ้างนี่
ยังใจเย็นใจเย็นนั่นน่ะนั่น
กองไหม
โกงโกงโกงร้องได้ ร้องเลย
หาตรงไหน ยังไม่หาอะไรมาหนุนเลยงัดไปแล้ว
งัดไปแล้ว ปากกระโน้น
โอ้
เดี๋ยวเรารอแม่แรงมาล้างโซ่มาถีบโซ่นะครับ ถีบล่างขึ้นไป
มีแต่เขายิ่งขายยิ่งหลวมยิ่งขายยิ่ง
จะระบีบ้ายซะหน่อย
มาไม่ได้
หล่อลื่น
เอาโซ่อย่างดีมาเลยเนี่ย
มันไปในนะตีขัดไว้นะ
ดีนะผมไม่ค่อย
ขึ้นเรื่อยๆไปในนะ
ไปในอยู่ ตีเดี๋ยว
หัวเนี่ยมันใหญ่มันขึ้นตรงนี้ไม่ได้ไอตัวที่ขึ้นได้เอาไปขึ้นอันนู้นไปซะแล้ว
โบกโบกเลย
นั่นแหละ
มึงอย่าไปเช็ดเยอะเลยบอม
เข้าแล้ว
นั่นน่ะอะไรร่วง
พอป่ะนะ
โอ้ถ้าหยุด
มาแล้วเข้าแล้ว
ไปที่ ชีพอะวันน่ะ
ไม่พอเดี๋ยวนั่นใหม่ได้ ค้อนตอก
ค้อนมาสิ
ค้อนย่อมๆอ่ะโอ้ดูค้อนมา ใครนั่งทับค้อนอยู่บ้าง เอาอยู่นี่ เอาลงจานทีดิ นั่นแหละ เดี๋ยวใส่หัวแหลมก็ได้ละ
ลวดตะเข็บ ดู
อยู่เนี่ย หัวแหลมมา
หัวแหลมอยู่ที่ตีเหรอเดี๋ยวก่อน
อย่างเงี้ยมา
ลงจานตีอีกตีตรงนี้
ไม่ต้อง
ได้แล้วใส่หัวแหลมได้แล้ว
หัวแหลมอยู่นะ
ต้องไปมาต้องใส่
อยู่นี่
กันดีด โทษทีเอ้ยไม่ได้ใส่หัวแหลมก่อน
มันคือเอาออกทำไมนะ
ไม่ใช่ใส่ข้างนู้นจะต่อข้างนี้เข้า เฮ้ยมันมีหัวแหลมนะอันนี้เป็นข้ออ้อยอ่ะอันนี้ไม่ใช่หัวแหลมนะ
ไหน
นั่นเห็นเลย
เฮ้ยไม่ใช่ นี่ไม่แรง
เท่าก็กินเลยจะกินมากไปไอ้รั่วมากกว่ากินอีก
อย่านี้ไปแย่นะนี่
ขาด
นี่เนาะนี่หัวแหลมเอา ของหมู่บ้านแล้วหัวเนี้ย
มันมีใครอ่ะ
จ้วเข้าไปจ้วเข้าไป โศกเลยลุงจ้าเรา
บอกอะไร
นายการอ่ะ
เออ
ทำอะไรมา
โอเคพอลุงจานพอ
ตัว
เอาทีเถอะ
ต้องขึ้นอีกมั้ง
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องเลย
เยอะไปยังอ่ะ
เยอะนั่นนิดๆแล้ว
เอาใส่ยังไง เราไว้ข้างละ4 ใบแล้ว2 ใบอ่ะที่ไม่ใส่
ลุงจานถอยอย่าอยู่หน้าค้อน
หรือเหลือสี่หรือสี่ไปแล้วกำหนด
โอ้โห
แล้วแรกมันสองอ่ะ จะสี่แล้วกำหนด
ค้อนอย่าอยู่หน้าค้อนเดี๋ยว ค้อนอย่านั่นดิมันยันแล้ว
ขึ้นไปแรงหน่อยนะคะ
เข้าออก
แล้ว
ยัดแล้วก็ปล่อยไม่เลย
ติดโซ่ ติดมัน แน่
ตีว่าสิ้นเดือน
ขึ้นโซ่หน่อยขึ้นไป
พฤศจิกาเลยเริ่มเลย
ขึ้นไปแรงหน่อยดิ
มันยันแล้วนะ เนี่ยเข้าไปแล้ว
ลุยพฤศจิกาอยู่แล้ว จดไว้เลยเนี่ยจดไว้เลย ไม่มีใบ
ไม่เข้า
ใบหยาบ
แล้ว
ไม่มีอ่ะ
คนใหญ่คนใหญ่
บอกไม่เอาแล้ว
คนใหญ่เข้าแล้ว
ขอนใหญ่มาดิ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
คนใหญ่อยู่ฝั่งโน้น
เข้าแล้วเข้าแล้วเขายึดแล้ว
เอา เอกโตตีดิ
จังไรแล้ว
ไอเอก ไม่เข้าอ่ะกลาง เข้าได้ที่เนี้ย
ดีคน
นึกถึงหน้าเมียเขาไว้
หมดแรงแน่ นึกถึงหน้า
ก็นึกถึงหน้าเมียเข้าหมดเลย
กูรอวันนี้มานานแล้ว วันที่เปลี่ยนโซ่นี่แหละได้ตอกสลักอ่ะ
เฮ้ยให้มึงใส่ลูกยางไว้ด้วยป่ะ
โอ้เอกลืมใส่ลูกยางว่ะ
งานเข้าเลย
นะกูดู TikTok นะที่ว่าเตะกินกล้วยนะเตะ
พี่พออันนี้มาขัดได้แล้วเนี่ย
น้อยเตะยังไงอ่ะ
อันนี้มาขัดหน่อย
น้อยค่อยเตะนี่นะ
ฮะ
เมียหลวง
ไอ้เหล็กขัดเนี่ยโซ่มันไป
เมียน้อยก็อย่า
เออเนี่ยหนีบนั่นแหละดีแล้ว
เมียหลวงเรียกอย่างนี้เมียน้อยเรียกเรา
เอาแป๊บมาโหดแป๊บยาวอ่ะเอกเอาแป๊บมา
เมียหลวงเตะยังไงไอ้เมียน้อยเตะยังไง
มันก็ต้องโหนข้างล่าง
ต้องมาอยู่ข้างหลังผมไง
ต้องอยู่ข้างหลัง
เต็มข้อแล้วบอกเมียหลวงนี่เตะเต็มข้อเลย
จะมิดแล้ว
เอาละเฮ้ยหน่อยเดียวนะ
เนี่ยเสียบเนี่ย
เสียบด้ามนี่เสียบ
ขาพี่ลือเนี่ยถ้าพี่ลือเขาชอบตอก
เอกนอนลง
หัวบานนู้นได้ป่ะข้างนู้นได้ป่ะข้างนู้นอ่ะ
เวลาตอกแล้วมันเด้งไงเลยไม่ค่อยอยากจะเข้า พอไม่ต้องลึกอะ
โอ้โหกระทบ
ดึงไปเอกหลังไว้
กระทบนิ้วหลังมือดู
นั่งลงนี่นั่งลงนั่ง
เดี๋ยวก่อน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 
มา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอา
เอาไอ
เอาหัวเอกกันเอา
หัวเอกหัว
เอา
พอดีเลย
เอา
เดี๋ยว เอาออกก่อนดิ
มาว่ะ
หน้าเมียไว้
เฮ้ยเต็มแล้ว
เอาโอ้ยเอาเอาโปโป้เอาเอาโปโป้เอา
หน่วยแล้ว
เดี๋ยวตัวออกก่อน
ตรงแล้ว
ยัง
ทางนี้มันตรงแล้วไม่เหรอเนี่ยจาระบี
เนี่ยหน้าเมียไม่ไงฉันเลย
ป่าโอ้โหหล่อหมอย
เล็กที่มันหวยเอง
พอแล้วพอแล้วเท่ากันแล้ว โอ้ย
อีกสองทีอ่ะ
นี่ก็น็อตแพ็กก็ตัวละ6 บาท กล่องละ600
ได้เฉพาะร้านนี้นะบอกเขางั้นเอาจริง
ลองไหนเลิกก็ต่อ ไว้เขี่ยฟาง
ใช่อะบางร้านแพงกว่านี้
ไว้เขี่ยฟาง
บางร้าน7 บาทป่ะ
ไว้เอทีมันหนุ่มท้าย
อันนี้6 บาท
แล้วแต่ 7 บาท 8 บาทแล้วแต่
อ่ะไอ้ที่น็อตยาวอ่ะ น็อตใหญ่ไปอ่ะมันก็ไม่
7 บาท50โอ้ย
หนุ่มด้วยนะ
7.50 บาท
เตะออกหมดเลย
ไปล้างบอก
ใช่
แต่ใจ7.50 บาท
นี่
อ๋อ
ประมาณนี้
เดี๋ยวผมไปฮะ
เดี๋ยวให้เขาดับให้เขายี้ตรงนี้ก่อน ดับก่อนแล้วก็ใส่
นะใส่ไปเสร็จก็คือเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้แหละ
เอาน้ำมันลง
โอเคครับตอนนี้เราใส่เสร็จเรียบร้อย
หาอีก
เจ๋ว
หมดเหรอ
จ้าง
นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ
ให้หาเลยน็อตอ่ะ
เดี๋ยวจะลองเดิน มันจะลั่นเปียบะ นี่อ่ะ อันนี้เป็นใบสลักเชื่อมตั้งไว้จะได้เห็นชัดๆอย่างนี้ ไม่ต้องไปเชื่อมเชื่อมยังไงก็แตก ค่อยๆเดินลงก่อนเอาโรลเลอร์รองไว้ เลย เลย โซ่ใหม่จะอย่างนี้เลยฮะลั่นเข้าที่ โอ้ เดินนวดมาให้ครบรอบโซ่ที่แบะความยาวของโซ่อะ เดินถอยหลังยาว อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้เสร็จแล้วพร้อมเกี่ยว โอเคครับถ้าชอบนี้อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ